สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถทำมาหากินค้าขายรับเหมาคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ FC ของพิงนะคะ ตามหากันเยอะมากนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Hilander 4 ประตู 1.9Z นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 619,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะคะ คุณลูกค้า 4 ปีตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม 2 เส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 57954 นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ทั้ง 2 ดวงเลยนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2019 นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ พิงเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะแม็กขอบ 18 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ได้ยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ Highlander นะคะ ตัวอักษรของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มือจับนะคะก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในของเขาก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ ตัดด้วยนะคะ สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลสวยงามนะคะ พื้นที่ภายใน กว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเบาะสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเช็คได้จากแผ่นเพจนี่นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นี่เลยนะคะ แรงดันลมยางนะคะ อยู่ในส่วนของตรงนี้ให้นะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าไม่เคยขยับออกจากที่ มือจับด้านหลังก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของ ด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ที่วางแก้วมาให้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องเลยนะคะ ตัวท็อปมาพร้อมกับปุ่ม push start เลยนะคะ ภายในมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ มีที่ห้อยสินค้ามาให้ด้วยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะ4ประตูตัวท็อปอยู่นะคะ คันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าราคาไม่ถึงล้าน ราคาไม่ถึง 700,000 อยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อสดจากไฟแนนซ์โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูกันต่อเลยนะคะ ตัวยางนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ไม่ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะแม็กไรเดอร์ของเขานะคะ ไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพแม็กไลเนอร์เดิมๆนะคะ ชุดไฟท้าย ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ ตัว Z นะคะ ในส่วนของกันชนของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะ พื้นที่ของเขากว้างขวางด้วยนะคะ มาพร้อมกับมือจับแบบโครเมียมมาพร้อมแล้วก็กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ ชุดไฟท้ายแบบ LED ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ สีขาวมุกสีหายากสียอดนิยมนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้ว มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะ 4 ประตูยกสูงปีใหม่ เลขไมล์น้อยๆแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เป็นรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะสำหรับ D-Max ของเรานะคะ มีให้เลือกประมาณ 40-50 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ คุณลูกค้าเตรียมเอกสารไว้ที่บ้านนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวพิงค์นะคะ จะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิงค์มาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจนี่ลูกค้าเช็คจากศูนย์โตต้าได้เลยนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง1,900นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาคานของเขาเดิมๆกันเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงปีใหม่เลขไมล์น้อยๆแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ Isuzu D-Max Hilander 4 ประตู 1.9Z นะคะ ปี 2018 นะคะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 619,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้นะคะสำหรับออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทกับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ